สร้าง
อเล็ด
สวัสดีครับ
ผมฟันอเล็ดจนได้อะ
ผมชื่อดิวครับ ผมมาเที่ยวหาอร่อยกะอร่อยครับผม
นาย
มาหาอาหารกินครับผมในวันนี้
อเล็ด นายอ่ะ
ไม่รู้ครับผมว่าวันนี้จะได้กินอะไร ต้องมาถามอะไรกะอร่อยครับผม เน็ตวันนี้ทำอะไรกิน
วันนี้เราจะย่างปลาให้นายกินแล้วเราก็จะทำทำซี่โครงหมูให้นายกินนะ
นี่มันอะไรอย่างนี้ โอ้ย
มีด มาช่วยดึงออกเนี่ย เอาต้นเล็กๆต้นหนึ่งนะ
มามาต้นเล็ก
กูรอนไหลใหญ่ไปเร็ว
นี่ระวังหลังบอสไหน
ไปไปไปก่อน ไปไป หืม หืมหืม
แจ๋ว
บ๊าย
ปอกเลย
พอแล้ว บอส
มาดิ
ไปทางเลย
ปอกเลย
เรียบร้อยอ่ะ
ฮะจะให้กูไหม
<laughs>
เร็วไอ้บอก
เดี๋ยวก็ทุบด้วยสาก มันมันต้องทำให้มันชิวๆ
กติกา
เองทำอะไรบอส
มาหนีบ
โอเค
หนีบนี้ก็ได้
เออ
นี่ ลองหนีบก่อน ได้นะครู
พ่อได้ยินอยู่ไหมครับ
ห้าม
ต้องเสียบมือเปล่า
ใช่ เฮ้ยเขาลืมแป๊บเขามา
อือหือ ย้อยเยอะเลย เยิ้มเชียวนะ ปลาดุกน้อย น่าจะพอแล้วมั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แกเพิ่ง นี่
ให้บอสทำดีกว่ามั้ย
เดี๋ยว แกหลบก่อนหลบก่อน
ได้ละ
หลบก่อนเดี๋ยว
บอส
เรียบร้อย
บอส ทำคือได้ไหม
มันได้แค่นี้นะเพราะว่าเนี่ย
ฮึม
ทะลักอีกแล้ว
อ๋อ
ฮึม มันจะสักเท่าไหร่ อืม
ไปวัดตอนนี้พริกเลยไหม
เอ มาเร็ว
หืม
แกคอยมาปิ้นนี้
โอเค
แล้วเขาอะทำอะไรต่อ เอ้ยอันนี้มันไม่ถึง
เอาให้ทะลักเลย ให้ทะลักเข้าไปอีกเลย
ทะลักแล้ว ถึงแค่นั้นแล้ว พอแล้ว
เนี่ยจะได้อย่างนี้ด้วยไงเนี่ย
เขาตรำผิดเดี๋ยวเขาเด็ดให้
เดี๋ยวเขาตำ
เดี๋ยวเขาเด็ดให้
เออไปอยู่นู่นนะ
รับ รับ
เด็ดให้ เชีย ชุบชอบ
นี่ครับส่วนผสม ในการตอนนั้นเราย่างปลาไปแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำพริก จิ้มกับปลากันนะครับ
หมู
แล้วก็หมูด้วย มี มะนาว กระเทียม พริก แล้วก็
น้ำปลา
น้ำปลาครับ พริก เราเก็บมาจากตรงนู้นครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะพาไปดู นี่ครับต้นพริกของพวกเรา นี่ครับ พริกแจวครับหรือพริกขี้หนูนั่นเอง เราเด็ดไปเลยครับ
สองสามต้น
ไป
เลย เอาใส่ไปเลยใช่ไหม
ใช่ใส่มาเลย นี่ครับ
เทียมครับ
แค่นั้นพอแล้วหรือ
อ่ะสับเลย
พอละพอแล้ว
ก็ จะมาเด็ด
พริก
พริกกันนะครับผม โอ้โหหักเลย
ใส่ไปเลยครับ พริกที่เราเด็ดมาเมื่อกี้ นะครับ
โอ้
มาครับแล้วก็จะมาตำมันนะครับ ไม่ต้องเอาละเอียดมากนะครับ นะครับ
อย่างต่อไปครับมะนาวครับ
ต่อไป เราใส่มะนาวครับ มะนาวนี่ขาดไม่ได้ครับ ชีวิตขาดเปรี้ยวไม่ได้ ใส่ไปทั้งอัน
เอาอีกไหมครับ เอาอีกไหม
พอแล้ว ต่อไปนี่ครับ
น้ำปลา
น้ำปลา
ชิมรสด้วย
นี่ครับ น้ำจิ้มเรา เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เป็นไงครับปลา
ยังไม่สุกเลย
ดับ เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวเพิ่มไป
นี่ครับเราใส่มะนาวเพิ่มอีกหน่อยครับ
ให้รสชาติมันกลมกล่อม
เสร็จแล้วครับ ต่อไป เราจะไปดูปลาย่างครับ
ตัวปลาย่างครับ
ระหว่างรอปลาย่างเราก็จะทำหมู
ใช่ครับ
รอเลยนะครับ นี่ครับตะแกรง เราจะเอาหมูใส่ไปเลยนะครับ เราจะเอาด้านซี่โครงของมันลงนะครับ นี่ครับ แล้วเราก็ปิดรอไว้เลย เสร็จแล้ว
ตอนนี้เราก็
นี่ครับเราเตรียมหมูเสร็จแล้วครับ
เราก็รอปลาให้สุกก่อนครับ ระหว่างนี้
ไม่ทำอะไร ลองชิมดิ เป็นไงเผ็ดดิ ขาดอะไร ขาดอะไร ลองชิมดิขาด ขาดอะไร เปรี้ยวเกิน เปรี้ยวเกินนะ
จบจุดเลยด้วย
ฮะ แล้วก็จะเพิ่มความร้อน
พึ่ง ต้องผัดด้านนี้
เผ็ดมาก ลองชิมดิ
รสชาติมันนัว
ลองชิมก่อน
ไม่ออกอ่ะ
เอาออกเลย จะออกก็เอาออกดิ
ลองชิม
ลองชิมก่อน ครบครบทุกรสอะ
อืมได้แล้วใช่ไหม
กลับดีนะบอส
ใช่ไหมครับ
เดี๋ยว
น่าจะได้แล้วแหละ
ได้แล้ว ทุบเลย ทุบเลย เก็บไปอีกหน่อยพ่อ นี่ครับ ระหว่างนี้เราก็ มาปิ้งปลา รอ เมื่อกี้ไฟแรงเกินผมเลย เอาปลาขึ้นมานะครับ
ปลาเริ่มสุกแล้วนะครับ เนื้อเริ่มเริ่มเหลืองแล้วครับ
สี ใช่
สีเริ่มน่ากินแล้วครับ
แต่ถ้าเวลาปิ้งปลาเพื่อนๆต้อง คอยกลับด้วยนะครับ
เพราะว่าปลาจะไหม้ครับ
นี่ครับที่หนีบ ผลิต มากับมือครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆถ้าเราแทงแทงเฉี่ยวมันจะเป็นแบบนี้ครับ เราต้องใช้ ช่วยครับช่วยหนีบ เชฟดู มันจะหลุด เดี๋ยวดูมันไม่ขึ้นอ่ะ
นี่เนื้อเนื้อเนื้อจะหลุดเนื้อจะหลุด
ดูดู ดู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 
เอาเอา ว่า
เดี๋ยวเอาคลิปไว้ก่อน
จะหลุดเลยด้านเนี้ย
อืม
โอเค
เดี๋ยว
โอเค
เออเอออะไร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 
ไอ้บอสบอสบอส
อะไรอะไรอะไรสัว
โอเค
ดิว ตอนนี้เราก็รอปลาสุกครับปลาเหลืองเยอะแล้วครับใกล้สุกแล้ว สุกเกือบทั้งตัวแล้วครับเหลือแค่ส่วนหัวหน่อยนึงครับ
ท้ายๆสุกแล้วนะครับ หัวยังไม่สุกเลย
ท้ายน่าจะสุกแล้วนะครับ หัวเริ่มสุกแล้วผม เหลือแต่หัวผมที่ยังไม่สุก
นี่ครับ เราจะใช้ไม้ส่วนที่เหลือ นี่ครับ ผมก็ไปตัดไม้มา ทำนะครับ แหวกกลางเลยครับ ไม้หนีบอันแรกของผม ผมทำอันใหญ่ครับ อยู่วิวดีๆครับ กลางทุ่งนาครับ ข้างหลังก็เป็นทุ่งนาครับ ทำกินเสาร์อาทิตย์ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็ไปเรียนแล้ว เมนูวันเสาร์ครับ เอ้ย เมนูวันอาทิตย์ครับ
เมนูก่อนไปเรียน
นี่ครับ นี่ครับ
เนื้อสเต็กเหรอ
ลองทำดูครับ เราใส่สักสองชิ้นครับ
ให้ทำอีกไหมไม้แบบเนี้ย
เรา ไม่ เราไม่เอาแล้ว
พอแล้ว
อยากจะลองกิน มันเป็นยังไงนะครับ
ย่างย่าง ย่าง
ใช่แล้ว
ตรงนี้เนื้อสันในอะ
มีถ่านไปไหนนะ
<coughs> สันเนื้อซี่โครง นายเอาเปล่า ไม่ต้อง เอามา
อ้า
ทำให้เราอันนึง
นายเดี๋ยวแป๊บ ถ้านายจะเอา นายเอาไม้ช่อนนี้มา เอาท่อนนั้นทำไม นาย มีดอิโต้เราอยู่ไหน
อ้อร้อน
นะเชลเชล
นายทำไมเราร้อนจังเลยนาย
เชล
ว่าจะได้
เชล
ว่า
กลับกลับปลาให้หน่อย
มันต้องกลับหรอก
กลับ
กลับเหรอ
ใช่ ต้องกลับ
สุกแล้วครับผมยกขึ้นเลยครับ สุกแล้ว
หนึ่งสองสาม
ตุ๊บโอ้โหตุ๊บตุ๊บตุ๊บอันนี้ปลาสุกแล้วนะผม
ใบตองวางใบตองเลย
โอเคครับตอนนี้ปลาได้เป็นปลาได้สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม
เราก็จะเอาหมูไปย่างกันนะครับ
เอาหมูลงเลยครับ
โอ้
นี่ครับ
หมูยั่วยั่ว แล้วจะพอไม่อยู่ หมูน่าจะแป๊บเดียวน่าจะสุกครับผม
เราต้องขยับหน่อยครับ ไม่แป๊บเดียวครับ ต้องพักไว้ ต้องมีคนเฝ้าครับ
ท่าน
ใส่ไม่ได้อะ
ใช่เอาแบบนั้นอย่าเพิ่ง
อ่าส่วนนี้ก็เริ่มได้แล้วครับผม
ทำให้
เรา ระหว่างเรารอเราก็
จะมาดูเนื้อปลาครับผม
นี่ครับ ใช่ครับ
เนื้อปลาจะได้แบบไหน น่ากินไหมมาดูกันโอ้โหโอ้ยโอ้ยหนังหลุดครับผม
นี่ครับ เอาท่านผู้ชมเป็นไงครับเห็นไหมครับนี่หมูของเรา
ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงเผลอแป๊บเดียว
เพอ เพอไปแป๊บเดียวชั่วโมงสีทองเหลืองอร่ามครับ
น่ากินรับประทาน
น่ากินมากเลยครับ
เดี๋ยว
อ้าวนี่แก
ผมจะยกขึ้นอันนี้นะครับโต๊ะ
ผมจะยกขึ้นโต๊ะเลยครับ
ไม่เชียง
ไปดูกันครับ
ไป
ไปเชล
เอาออกมา
อันนี้
บอยเกตออกมา
นี่ครับ แกแกเอาออกไปออกไป
โอเคได้เลย
เอานั่น
อ๋อ
นั่นนั่น
นั่นนั่นนั่น ออกไปก่อน
อ่ะออกไป
นั่นออกไป
มา
ร้อน
ไป
เอาตรงไหนดี
เอาหัวนี่ให้บอสด้วย
ไว้ตรงนี้ ไว้ตรงนี้ เป็นไงครับ หมูของพวกเรากับปลาของพวกเราครับ เป็นไงครับนี่ปลาของพวกเราเรามาลองชิมปลาก่อนเลย
มา
เราหมูหลบก่อนนะครับ เดี๋ยวเราชิมปลาให้ดูก่อนเลย เอื้อเอื้อ
เอา
เกิดการผิดพลาดเล็กน้อย อ่ะ
เฮ้ย
มาให้ปลามา
นี่ครับปลา
เราจะมาลองกินหนังก่อนอันดับแรก
หนังนี่กรอบพรีเมียม
นี่ครับหนัง พรีเมียมอยู่แล้วฝีมือของเชฟอเล็ต
ก็อร่อย
อืม
ใช่
น่ากินจริงๆเลย
นี่ครับ อืม อธิบายรสชาตินะครับคุณดู
อืมก็อร่อยดีครับผมกรอบ
อืมก็อร่อยดีนะครับกรอบๆดีครับ มันๆดีครับ
ใช่
ครับเนื้อแน่นๆเลยครับ
เนื้อ นุ่มๆแน่นๆ
น้ำจิ้มรสเด็ดมากเลยครับ ฝีมือของเชฟอร่อยครับน้ำจิ้มสุดยอด อือ
น้ำจิ้มสูตรเด็ด เอาละมา
นี่ครับ
เป็นหมูมามา
เอาครับ เราก็จะพักปลาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะอิ่มก่อนเนาะเดี๋ยวไม่ได้รีวิวหมู
ไปต่อไปคือหมูนะครับผม
นะครับ ต่อไปคือหมู นะครับเชฟอเล็ต เราจะลองส่วนตรงนี้ก่อนเลยนะครับ
พรีเมียมเลยนะนี่
อุ้ย
พรีเมียม
ช่ำๆ
นี่เอาตรงนี้
เป็นไงครับ
หมูสุก
นะครับ ช่ำๆ
อ่ะมาตุอ่ะ นี
นี่
่
เป็นไงครับ
อ่ะเรากินกันแล้วผม
ลองชิมกันเลย
จ้วง
น้ำจิ้มสูตรเด็ดของคุณอร่อย
อือหือ
อืม
หมูหมูนี่ ไม่ค่อยเหนียวเลยครับ แถมยัง นุ่ม
อร่อยเลยนะครับผม
เนื้อนี่ฉ่ำๆเลยครับ เจอกับน้ำจิ้มรสเด็ดนี่เข้ากันมากๆเลยครับ
อืม
เป็นไงครับเชฟอเล็ด
อร่อยครับ
ความรู้สึกตอนนี้เป็นไงครับคุณดิว
ก็อร่อยมาก เนื้อแบบพรีเมียม อืมเนี่ย
เนื้อที่เราเฝ้ารอนานมาเป็นชั่วโมง
อืม
ช่ำๆเลย เนื้อหมูผมไปซื้อมาเมื่อเช้าครับ
ใครหิวก็เอาข้าวมารับประทานด้วยเลยก็ได้นะครับผม
นี่ครับ
อืม
ยั่วๆเลยครับ นี่รสเด็ดมากเลยครับ ผู้ชมหิวกันละเซ่ สงสัย
หั่นให้ด้วย
ธรรมชาติ ผม อืมคนอร่อยแทบจะไม่ได้กินเลยครับผม อร่อยจริงๆครับผม เออเนื้อนุ่มๆเลยครับผม หากินยากนะเนี่ย
หมูเนื้อซี่โครงด้วยครับ
อืมจะหล่นแล้ว จานไป อืม
เอ้ย อืม
หิวกันละสิ มันแบบเค็มเกรียม
ดู อืม อืม
อืมลอกเป็นซี่โครงเลยคุณอร่อย
อืม
มาผมช่วยดึงหรือเปล่า
เดี๋ยว ไม่เป็นไม่เป็นไร แต่มันไม่สุด
ตรงนี้ โอ้โหกระดูกนะ
นี่ครับเป็นยังไง
อืม แซ่บครับผม
อร่อยกะละสิท่า
อืม อืมอืม ด้านนี้ อืม พรีเมียมแรนะผม
คุณอเล็กผ่าตรงนี้ด้วยสิครับ
แล้วเนาะ
โอ้
รอซีโคกันแล้วครับผมตอนนี้
เอาละครับ นี่ครับ นี
เรา
่
อ่ะอาจารย์บอสตัดให้ผมเลยครับ อืม
อืม นี่ครับเดี๋ยว เดี๋ยวครับ
ของผมนี่เนื้อแน่น
เนื้อเยอะๆเลยครับ
แซ่บ
นี่ครับ
ๆแบบอร่อยจริงๆนี่ได้แล้วครับผมนี่ ลาลาปลา
อืม เป็นไงครับ ความรู้สึก
อืม อร่อยมาก
การย่างนี่ก็ต้องขอบคุณคุณอเล็กนะครับ ย่างได้สุดยอดมากเลย
ไม่เรียกคุณ
เป็นไงเชล เป็นไงบ้างอเล็ก
ออร่อย แล้วอร่อยเป็นไงบ้าง
อเล็กมากๆเลยเราก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนเพื่อนเรามากเลย ขอบคุณเพื่อนดิว แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามเราด้วยนะครับ เราขอจบคลิป กินต่อก่อนนะครับ แล้วครั้งหน้าอยากให้พวกเราไปทำอะไร อยากให้พวกเราไปกินอะไรก็เม้นมาได้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ฮะจะให้กูไหม
เร็วไอ้บอกเดี๋ยวก็ทุบด้วยสะ